สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องครูพุด Channel อีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อหาเบื้องต้นเลยนะคะของเรื่องการหารเศษส่วนหลังจากที่เราเรียนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนกันแล้วนะคะ เรื่องแรกที่จะนำเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนมาใช้เนี่ยก็คือเรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนั่นเองนะคะ ซึ่งการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนก็จะมี แพทเทิร์นของมันก็คือมันจะมีตัวตั้งนะคะ จะมีตัวตั้งเป็นจำนวนนับนะคะ ตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือจำนวนที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารนี่สำคัญมากนะคะ แล้วก็มีตัวหารเป็นเศษส่วนนั่นเองนะคะ ตัวตั้งจะเป็นจำนวนนับนะคะ แล้วก็ตัวหารก็จะเป็นเศษส่วนนะคะ แล้วก็แต่ว่าจะเป็นเศษส่วนชนิดใดนั่นเองนะคะ ทีนี้มีวิธีการหาคำตอบอย่างไรนั้นเรามาดู สถานการณ์ ลองดูสถานการณ์แรกนะคะ สถานการณ์แรกนะคะ ครูพุทธเนี่ยมีพิซซ่านะคะ สามถาด พิซซ่าสามถาดนะคะ พิซซ่าเท่ากันเลย สามถาด ต้องการแบ่งเป็นชิ้นนะคะ ให้เด็กๆนะได้ทานด้วยกันนะคะ ต้องการแบ่งให้ได้ ชิ้น ชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองถาด ชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองถาด อ่า แสดงว่าพิซซ่าหนึ่งถาดก็ต้องแบ่งเป็นสองชิ้นนะคะ เป็นสองส่วนแบบนี้ นี่ แล้วก็จะได้แล้วนะคะ นี่เศษหนึ่งส่วนสองถาด นี่ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เศษหนึ่งส่วนสองถาด เศษนี้ก็เศษหนึ่งส่วนสองถาดนะคะ แล้วดูซิว่าครูพุทธจะมีพิซซ่าตอนนี้ทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะ จากชิ้นใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นชิ้นเล็กไปแล้วนะคะ ก็จะชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่ห้า และก็ชิ้นที่หก แสดงว่าจากพิซซ่าสามถาดนะคะ แบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองถาดเนี่ยจะได้ทั้งหมดหกชิ้นนั่นเอง เอ๊ะ ถ้าเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์จะเขียนได้อย่างไรนะคะ ก็จะเขียนได้ว่าสาม ถูกแบ่งใช่ไหมคะ แบ่งเป็นชิ้นชิ้นละเศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้สามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ แล้วจากสถานการณ์ที่ให้มาก็จะพบว่าเมื่อนำ พิซซ่าสามถาดมาแบ่งถาดละเศษหนึ่งส่วนสองชิ้นเนี่ยจะได้ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ คำตอบก็จะได้หกนะคะ เอ๊ะ สามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ไปเท่ากับหก ซึ่งความสัมพันธ์ของจำนวนนะคะ จำนวนที่เห็นเนี่ย จำนวนที่เราเห็นเนี่ยนะคะ หกเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้างนะคะ นอกจากเกิดจากสามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองแล้วใช่ไหม สามก็ยังเกิดจาก เอ้ย ไม่ใช่สามนะคะ หกก็ยังเกิดจากอะไรคูณกันคะ สามคูณสองก็ยังได้หกอีกด้วยนะคะ อ่าดูนะ เนื่องจากนะคะ สาม หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเท่ากับหก และ สามคูณสองก็เท่ากับหกด้วย ใช่ไหมคะ สังเกตดูดีๆนะ สามเหมือนกันเลย มันเป็นตัวตั้งเหมือนกันเลยนะคะ แต่เครื่องหมายหารสามารถแสดงเป็นเครื่องหมายคูณได้ จริงไหม แล้วตัวหารเนี่ยค่ะ ตัวหารคือเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย ถ้าเป็นการหารก็หารด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง พอมาเป็นการคูณไปคูณด้วยสอง เศษหนึ่งส่วนสองกับสองมีความสัมพันธ์กันอย่างไร เราจำเรื่องที่เรียนกลับมาก่อนหน้านี้ได้ไหมคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองกับสองเป็นส่วนกลับของกันและกันนะคะ ก็แสดงว่าดังนั้น ดังนั้นนะคะ สามหารด้วยเศษหนึ่งส่วนสองเนี่ย จะมีค่าเท่ากับ สามคูณสอง ซึ่งไอ้เจ้า สองเนี่ย ก็เป็นอะไรของเศษหนึ่งส่วนสองคะ เป็นส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองนะคะ นี่นี่คือประมาณนั้น หรือ หรือนะคะ ส่วนกลับของเศษหนึ่งส่วนสองก็คือเศษสองส่วนหนึ่งก็ได้นะคะ คูณกับเศษสองส่วนหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับหกเหมือนกันนะคะ เพราะจำนวนนับสองเนี่ยกับเศษสองส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะเปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนนับได้ นี่คือสถานการณ์แรก สถานการณ์แบ่งพิซซ่านะคะ ลองมาดูสถานการณ์ที่สองนะคะ สถานการณ์ที่สองจะเป็นอย่างไรนั้น เอ่อ ครูพุทธนะคะ ก็มีขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย สามชิ้น ขนมไหว้พระจันทร์จะมีลักษณะเป็นกลมๆนะคะ คล้ายขนมเปี๊ยะ ขนมไข่นะคะ เป็นขนมไว้ใช้ในเทศกาลของคนจีนนะคะ เป็นขนมไหว้พระจันทร์สามชิ้นนะคะ แล้วทีนี้ต้องการนำไปใส่จาน เพื่อจะนำไป เอ่อ ไปเส้นไหว้อะไรอย่างเงี้ย นำไปใส่จาน จานละเศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่อันนะคะ นี่มีขนมไหว้พระจันทร์สามอัน จะแบ่งใส่จานนะคะ แบ่งใส่จาน จานละเศษสามส่วนสี่อัน เขียนอย่างนี้แล้วกันนะคะ จะได้กี่จาน โอ้ อันนี้เป็นสถานการณ์ที่เอามาจากหนังสือเรียนสสวทนะคะ หน้า สามสิบแปด แต่นักเรียนหลายคนบอกว่าครูผม ผมดูแล้วผมไม่รู้ว่ามันมายังไง อ่า มาดูได้เลยค่ะ ดูขนมเปี๊ยะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขนมเปี๊ยะ ขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมีอยู่ สามอันใช่ไหม ต้องการแบ่งใส่จาน จานละเศษสามส่วนสี่อัน แสดงว่าเราก็ต้องแบ่งขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย แต่ละอันเนี่ยก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ สี่ส่วน เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการที่จะแบ่งตามตัวส่วนนี่ไง แล้วจากนั้นเราก็ต้องการนำไปใส่จาน จานละสามอัน เอาจานมา จานก็จะลอยมา จานที่หนึ่ง จานที่หนึ่งก็ไปตักเอาขนมไหว้พระจันทร์เนี่ยมาจาก ขนมไหว้พระจันทร์ก้อนแรกนะคะ อันแรก ตักมาสามชิ้น อ่ะ เอามาวางเลยนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีจานดีกว่าจะได้ไม่หลงกัน อ่า เปลี่ยนสีจานสักหน่อย นี่ แล้วจากนั้นเราก็เอาขนมไหว้พระจันทร์มาวาง ฟึบ หนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้นนี่เอามานี่นะ จานที่หนึ่ง ต่อไปยังไม่หมดค่ะ มันยังมีอยู่อีก เอาจานที่สองมา จานที่สองเราก็ไปแบ่งขนมไหว้พระจันทร์จากอันที่สองมาอีกสามชิ้น เพราะเราต้องการแบ่งเศษสามส่วนสี่ชิ้น เอามา สามชิ้นนะคะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง แล้วก็ชิ้นที่สามนะคะ นี่ใส่จานที่สอง อ้าวยังไม่หมดอีก เอาจานที่สามมาเดี๋ยวนี้เลย เอามาแล้วนะคะ ก็ไปเอา ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ จาก อันที่หนึ่ง อันที่สอง แล้วก็อันที่สามมานะคะ แล้วก็เอา เอามาใส่จาน หนึ่ง สอง สาม นี่ไง แต่อย่าลืมนะคะว่าขนมไหว้พระจันทร์ยังเหลือไหม มีค่ะ มีส่วนที่เหลือ ใครเห็นแล้วบ้าง นี่ไงคะ นี่ส่วนที่เหลือของแต่ละอัน แต่ละก้อนเลย ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้น ซึ่งก็คิดเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ เมื่อเอามารวมกันตึก ตึก ตึก ก็จะกลายเป็นเศษสามส่วนสี่ ดังนั้นรีบเอาอะไรมาด่วนๆเลย เอาจานที่สี่มา อ้าว เร็วๆ ขนมไหว้พระจันทร์เอามาวางเลย ไอ้ที่เหลือเนี่ย เอาอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็มาใส่จานนี่ ก็จะได้เป็น มาแล้วนะคะ นี่หมดพอดีเลยนะคะ นี่ก็คือส่วนนี้ นี่ไง นี่ไง อ้าว เพราะฉะนั้นเราจะใช้จานในการนำไปเซ่นไหว้ได้ทั้งหมดกี่จานคะ จานที่หนึ่ง จานที่สอง จานที่สาม และก็จานที่สี่ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ลองเขียนให้อยู่ในรูปของประโยคสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็จะได้เป็นอะไรคะ สามหารด้วยเศษสามส่วนสี่ มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่นะคะ ตอบทั้งหมดได้กี่จานคะ ตอบสี่จาน ดังนั้นสามหารด้วยเศษสามส่วนสี่ ก็เท่ากับสี่ อ้าว ลองมาดูสิคะ เนื่องจากนะคะ เราก็พบว่าเนื่องจาก สามหารด้วยเศษสามส่วนสี่ ก็มีค่าเท่ากับสี่ และ เมื่อเรานำสามไปคูณกับเศษสี่ส่วนสาม ก็มีค่าเท่ากับสี่ ใช่หรือไม่ เราเรียนเรื่องการคูณมาแล้วนะคะ อ้าว ใช่นะคะ ดังนั้นนะคะ ดังนั้น ดังนั้นจะทำให้สามหารด้วยเศษสามส่วนสี่ มีค่าเท่ากับสามคูณด้วยเศษสี่ส่วนสามนั่นเอง สังเกตสิว่าเศษสี่ส่วนสามกับเศษสามส่วนสี่ มันเป็นอะไรของกันและกัน มันเป็นส่วนกลับนะคะ ส่วนกลับของเศษสามส่วนสี่นั่นเอง อ้าว สรุปนะคะ สรุปได้ว่าการหารเศษส่วนนะคะ จำนวนนับกับเศษส่วนเนี่ย วิธีการก็คือ เปลี่ยนการหารสามารถคิดในรูปการอะไรได้ การคูณ แล้วก็คูณอะไรของตัวหารคะ คูณกับส่วนกลับของตัวหารนั่นเอง แล้วเราก็หาคำตอบของการคูณได้เลยนะคะ ลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยจ้า ทีนี้นะคะ จงหาผลหาร หาผลหารนะคะของ จำนวนนับสี่หารด้วยเศษสองส่วนสาม พิจารณาก่อนเลยจำนวนใดเป็นตัวตั้ง สี่เป็นตัวตั้งนะคะ เศษสองส่วนสามเป็นตัวหาร เราก็คิดใหม่ด้วยการ แปลงวิธีหารให้เป็นวิธีอะไรคะ วิธีคูณได้นั่นเอง อ้าว แปลงนะคะ จำนวนนับอยู่เหมือนเดิม แปลงวิธีหารเป็นวิธีคูณ แต่จะคูณด้วยเศษสองส่วนสามไหม ไม่ใช่ ต้องคูณด้วยส่วนกลับของมันก็คือเศษสามส่วนสองนะคะ จากนั้นเราก็เอาจำนวนนับสี่คูณด้วยเศษสาม แล้วก็ตัวส่วนคือสอง อ่า จากนั้นถ้าเห็นในรูปการคูณแบบนี้แล้ว เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็ตัดทอนได้ใช่ไหม อ่า ลองจับคู่ค่ะ จับคู่สองกับสี่นะคะ เนื่องจากเป็นจำนวนคู่ ทริคง่ายๆก็คือจับคู่บนกับล่าง ถ้าเป็นเลขคู่ไม่รู้จะเอาแม่อะไรมาตัดก็เอาแม่สองค่ะ สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณสองเป็นสี่นะคะ ครูพุทธเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยตัดยังไม่เป็น แต่ถ้าจะให้ตัดคล่องต้องฝึกตัดบ่อยๆ แล้วมีทริคอยู่เสมอซ่อนเอาไว้ในคลิปทุกคลิปของครูพุทธแน่นอนนะคะ จากนั้น นักเรียนก็ทุกคนก็เอาสองคูณกับสามนะคะ เพราะตัวส่วนเป็นหนึ่งและสองคูณสามเป็นหกส่วนหนึ่ง เศษหกส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหกนั่นเองนะคะ ก็ตอบไปค่ะ ดังนั้นนะคะ สี่หารด้วยเศษสองส่วนสามจะเท่ากับหกนี่นะคะ นี่คือการเขียนแสดงขั้นตอนวิธีการคิดแบบเต็มรูปแบบนะคะ ใช่เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือนักเรียนหลายคนบอกว่าครูครับผมตัดไม่เป็น ตัดไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะ บรรทัดนี้นะคะ อ้าว ครูจะพูดจะเขียนด้วยสีน้ำเงินนะ ถ้านักเรียนตัดไม่เป็นนักเรียนก็ได้เศษสิบสองส่วนสองใช่ไหม พอได้เศษสิบสองส่วนสองเสร็จปั๊บ นักเรียนก็ทำให้เป็นจำนวนนับก็คือนำสิบสองไปหารด้วยสอง สองคูณอะไรเป็นสิบสอง สองคูณหกเป็นสิบสอง ก็สามารถตอบหกได้เลยนะคะ อ้าว นี่คือวิธีการคิดแล้วแต่ว่าจะคิดได้กี่แบบนะคะ อ่ะ ลองไปดูตัวอย่างที่สองกัน ตัวอย่างที่สองนะคะ หาผลหารของ หา ผล หาร ของ ห้าหารด้วยเศษเจ็ดส่วนห้านะคะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำก็คือ เปลี่ยนการหารเป็นการคูณก็จะได้เป็นคิดด้วยการคูณกับเศษห้าส่วนเจ็ดซึ่งเป็นส่วนกลับของเศษเจ็ดส่วนห้านั่นเองนะคะ ก็นำจำนวนนับห้าคูณกับตัวเศษห้าส่วนด้วยเจ็ด อ้าว ห้ากับเจ็ดตัดกันได้ไหม มีจำนวนใดมาตัดกันมันได้นอกจากหนึ่ง ไม่มีนะคะ เมื่อไม่มีเราก็นำห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้านะคะ ส่วนด้วยเจ็ด จะตอบเลยก็ไม่ได้ ห้ามตอบเด็ดขาด เพราะนี่คือเศษเกิน เศษเกินไม่ได้อยู่ในรูปอย่างง่าย ต้องทำเศษเกินให้เป็นอะไรจ๊ะ เป็นจำนวนคละนั่นเองนะคะ คำตอบก็คือพิซซ่าหนึ่งถาด พิซซ่าหนึ่งถาดนะคะ แบ่งเป็นเจ็ดชิ้น ต้องการกินยี่สิบห้าชิ้น ถาดที่หนึ่งกินเจ็ดเต็ม ถาดที่สองก็กินเจ็ดเต็ม กินไปแล้วสิบสี่ ถาดที่สามก็กินไปเจ็ดเป็น ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้เหลืออีกกี่ชิ้นที่ยังไม่ได้กินคะ อีกสี่ชิ้น ถาดที่สี่จะกินไม่เต็มแน่ ก็กินเศษสี่ส่วนเจ็ด ดังนั้น เด็กๆก็จะกินพิซซ่าทั้งหมดกี่ถาดคะ เต็มๆ สามถาดนั่นเองนะคะ ตอบสามเศษสี่ส่วนเจ็ด นี่อยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ ก็ตอบไปนะคะ ตอบ สามเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ อ้าว นี่คือกระบวนการหารเศษส่วนนะคะ ในกรณีที่การหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนั่นเอง วิธีการก็คือสามารถดำเนินการหารคิดได้ด้วยการคูณ คูณกับส่วนกลับของตัวหาร แล้วก็ดำเนินการคูณให้เสร็จสิ้น คำตอบก็ต้องอยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้